ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับเรามาเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคนะครับมาดูงาน cut หรืองานตัดในแนวของเสยรองทรงนะครับว่าอ๊อด สมจิตนะครับดิสพักดีหรือ KTO Academy เนี่ยเราตัดเสยรองทรงอย่างไรนะครับพอยแรกจุดแรกนะครับอ๊อดมีการ cut หรือการตัดในโซนของกึ่งกลางนะครับหรือลักษณะของ crown area หรือรูปมงกุฎรูป heart หรือตัว center นะครับอยู่ประมาณสักสามนิ้วหรือสามนิ้วครึ่งนะครับนะการ cut ก็คือการโค้งมนหรือการตัดในเข้ากับโครงสร้างสีละลายแนว เสร็จแล้วเราขยับนะครับวางทีละ step หรือ run ทีละชั้น หรือวางทีละ section หนึ่ง สอง สาม สี่ จนห้านะครับจนถึงโซนของซีกด้านหน้า เสร็จแล้วเรามาสร้างกรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า เพื่อให้ขอบปลายชายแนวจากโซนของซีกผมม้าปัดออกมาหรือโค้งมนออกมาอยู่ลักษณะของจรอาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวา เสร็จแล้วเรามาเชื่อมต่อในลักษณะโซนของซีกด้านหน้า และกึ่งกลางของศีรษะนะครับการนำพาหรือการเอาหลักการหรือการเอาแนวทางในงาน cut หรืองานตัดในแนวของทรงเสยอ๊อดบรรจุอยู่ที่ KTO by Academy นะครับหลายๆท่านที่เข้ามาศึกษาก็สามารถจะเรียนรู้นะครับได้ เสร็จแล้วนะครับอ๊อดมาลักษณะของงานเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหลัง โดยการใช้ guideline เกณฑ์ในกึ่งของ กึ่งกลางของศีรษะไล่ไปถึงลักษณะโซนของด้านท้ายทอย ปีกซ้ายปีกขวาทำเช่นเดียวกันครับจบงานเรามาใช้เทคนิคของการ permanent หรือลักษณะของงานดัดนะครับหรือลักษณะของงานเรียนรู้ หรือลักษณะแนวของเสริมสร้างในงาน cut หรืองานตัดในแนวของผมชายนะครับการ permanent หรือการดัดนะครับเรามีการดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผมเขาก่อนต้องยอมนะครับผมที่มีการผ่านเคมีความหมายของอ๊อดก็คือการที่เขามีการ change color ในกึ่งลักษณะของ white hair หรือเป็นกึ่งของผมขาว การทำงานหรือการเสริมสร้างที่เราสามารถจะปกปิด หรือดูแลบำรุงได้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูลักษณะของสภาพผมว่าเขานะครับ รากผมโคนผมตีนผมทุกสัดส่วนของเส้นผมเนี่ยเขามีความบอบช้ำหรือมีลักษณะของการผ่านเคมีมาลักษณะของผมเยินขนาดไหน สิ่งที่จบงานหรือดีที่สุดก็คือการใช้ตัวลักษณะของตัว repair หรือลักษณะแตะแตะหรือปกปิดนะครับในลักษณะของผมที่ลักษณะเป็นการช้ำเติมนะครับหรือลักษณะของการที่เรา permanent หรือการดัดในลักษณะของผมที่ซ้ำเชื้อนะครับการเลือกน้ำยาหรือการที่เอาเคมีหรือลักษณะของสิ่งต่างเนี่ยเราสามารถที่กะเกณฑ์ได้ อย่างผมที่โดนลักษณะของเคมีมาบ่อยครั้งเนี่ยเราดูในสภาพเขาเราก็ใช้ตัวลักษณะของการซ้ำเชื้อ ส่วนการหยอดน้ำยาหรือครับหรือการชโลมน้ำยาหรือการ ใช้ไซส์แกนขนาดของเส้นผมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสั้นยาวนะครับนะส่วนการม้วนนะครับออสใช้หลักของการม้วนในกึ่งของสับหว่างหนึ่งก็คือโซนของซีกด้านหน้าที่เราปัดหรือเสยสองก็คือปีกของด้านข้างนะครับอาจจะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองครับตลอดจนถึง crown area หรือกึ่งกลางของศีรษะสุดท้ายก็มาลงในลักษณะของท้ายทอยหรือลักษณะของตีนผมนะครับจะเห็นนะครับขอบลายชายแนวหรือลักษณะของลายแนวหรือลักษณะของการที่เราม้วนเนี่ยจุดหลักเลยนะครับในแบบเขาต้องการเป็นทรงเสยคำว่าเสยก็คือการปัดหรือการไล่เป็นลักษณะของทรงส่วนการที่เป็นรองทรงเนี่ยจบงานแล้วครับเราก็จะมาใช้เป็นตัว clipper หรือปัตเตอร์เลียนนะครับหรือตกแต่งของทรงเพื่อการทำงานได้ง่ายบางครั้งนะครับเราไปคัดหรือไปตัดจนสั้นเกินไปเราก็ไม่สามารถที่จะม้วนได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็ให้มีความสั้นยาวเพียงพอประมาณพอจบงานแล้วเราค่อยมาใช้เป็นการ trim การเล็มหรือการตกแต่งในลักษณะของทรงจะออกมาได้สวยงามกว่านะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการนำพาที่ออสสมจิตดิษภักดีหรือทีมงาน เค ที โอ Academy นะครับเอาการเรียนรู้นะครับเอางานเสริมสร้างหรืองานดัดในกึ่งลักษณะเสยรองทรงนะครับมาเล่าสู่กันฟังส่วนการนะครับมา mix หรือมาผสมผสานกันเนี่ยอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับความหมายคำว่า mix ผสมผสานก็คือกึ่งของซาลอนที่เราใช้ในแนวของ permanent หรือการดัดในกึ่งของผมหญิงกึ่งลักษณะของ barber หรือกึ่งของผมชายที่เราใช้เป็น clipper หรือปัตเตอร์เลียนนะครับเราถึงต้องนำพาเอาหลักการเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานในลักษณะของงานดัดและงานนะครับหรืองานซอยหรืองานตัดปัตเตอร์เลียนนะครับมา mix มาผสมผสานกันเป็นแนวของ passion นะครับสวยนะครับหรูเก๋เท่นะครับในสาย เค ที โอ Academy ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตดิษภักดีก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy กันอยู่นะครับเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนนะครับก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับออสมีการ pan นะครับไปสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวหลายๆท่านเข้ามาแล้วนะครับอยากจะศึกษาต่ออยากจะเรียนอยากจะเรียนรู้ต่อนะครับเพียงท่าน add นะครับเอกมครับ S ตัว เอ็ม เจ ไอ ที นะครับผมออสสมจิตออส TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกคืองานคัดหรืองานตัดในกึ่งของรองทรงหรือเป็นทรงเสยนะครับเสยนะครับเสยตรงทรง สองนะครับก็คือการ permanent หรือการดัดนะครับสามก็คือการ blow การไดการจัดเซตการจัดทรงว่าออสและทีมงาน เค ที โอ Academy เนี่ยเราเอาหลักการของการทำงานในรูปลักษณ์รูปแบบในกึ่งของรองทรงเสยนะครับมาเล่าสู่กันส่วนนะครับหลายๆท่านที่นะครับรับชมหรือลักษณะของงานเรียนรู้ในกึ่งของแฟนช่อง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆอาจจะเป็นในและต่างประเทศนะครับที่ประสบการณ์จากที่เรามีโอกาสไปศึกษา ไปเรียนรู้นะครับอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสเรานำพาเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาความรู้ต่างๆนะครับมา mix หรือมาผสมผสานในการทำงานในรูปแบบของงานเรียนรู้หรือเพิ่มสร้างหรือพัฒนานะครับส่วนหลายๆท่านที่ชอบงานในลักษณะของงานแต่งหน้าเกล้าผมตลอดจนถึง งาน bridal makeup นะครับหรือเป็นงานแข่งผมหญิงผมชายนะครับอ๊อดมีทางช่อง YouTube นะครับเพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับกลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับเพราะอ๊อดเอาหลักการจากงานที่ไปศึกษาไปเรียนรู้จากงานแข่งในและต่างประเทศนะครับมา plan มาแชร์ทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านท่านนะครับหรือหลายชอบนะครับหรือหลายๆคนที่รักงานในกึ่งขอแหนงของเสริมสวยก็ลองแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube แล้วอ๊อดยังมีทางช่องเรียวนะครับหรือเป็นน้องใหม่มาแรงนะครับเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ท่านมีความสามารถมีความชำนาญหรือมีเทคนิคของการเรียนรู้หรืองานเสริมสร้างหรืองานพัฒนาต่างๆท่านก็ลองเอาเทคนิคนะครับการทำงานที่ท่านถนัดนะครับอาจจะไปร้องรำทำเพลงทุกสัดส่วนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นช่างเสริมสวยนะครับท่านก็สามารถจะใช้แขนงหรือวิชาของท่านที่ท่านมีความถนัดนะครับตรงนี้ท่านก็สามารถ present หรือ content งานท่านได้ทางช่องเรียวนะครับสุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการม้วนหรือการดัดหรือการ permanent นะครับจะเห็นนะครับช่วงพริบตาเดียวนะครับนะต้องยอมนะครับการม้วนดัดผมเนี่ยถ้าเราหยอดน้ำยาหรือชโลมไปแล้วเนี่ยเราต้อง speed หรือต้องให้เร็วนะครับความหมายของผมก็คือการที่นะครับผมโดนน้ำยาก่อนเนี่ยตรงนั้นจะหยิกนะครับเช่นเดียวกับการที่เรา change color หรือการทำสีนะครับการถ้าเราทำสีก่อนนะครับถ้าสีเขาสว่างนะครับหรือลักษณะโคนผมเขาขาวหรืออุณหภูมิของหนังศีรษะเนี่ยมันมีความร้อนอยู่นะครับนะเราไปลงทางศีรษะหรือไปโดนหนังหัวเขาก่อนเนี่ยนะครับสีตรงนั้นจะสว่างกว่าหรือออกมาชัดกว่าบางทีท่านทำไปแล้วนะครับน้องใหม่ดีกว่านะครับบางทีคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ที่ไม่มากนักนะครับพอได้สีมานะครับในกึ่งลักษณะของการเป็นเขาเรียกว่าไฮไลท์หรือเป็นสีสว่างนะก็แปะแล้วก็ลงโคนไปเลยนะครับพอปั๊บปลายเนี่ยยังไม่ทันสว่างดีเลยนะครับโคนก็ออกมาลักษณะของการจ๋าเลยนะครับออกมาชัดเลยสิ่งที่ดีที่สุดก็คืออย่างน้อยนะครับถ้าเราเป็นน้องใหม่ก็คือหนึ่งนิ้วนะครับที่เหลือลักษณะของเส้นผมตรงนั้นไว้ถ้าพอมีความสามารถนิดนึงมีความคล่องขึ้นมานิดก็คือหนึ่งเซนนะครับเสร็จแล้วหลังจากจบงานแล้วก็มาขยี้โคนอีกทีหนึ่งนะครับพอทิ้งเวลาได้นะครับเรามาล้างนะครับผมเขาจะปกปิดในลักษณะของการสีออกมา smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนกันนะครับอันนี้เป็นการที่เล่ากล่าวนะครับเป็นการทำงานที่อ๊อดได้มีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสหรือ หรือที่ลักษณะของ L'Oreal ที่ปารีสคือ master เขานะครับ เรานำพานะครับเอาเทคนิคของการ change color หรือมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนหลายท่านที่ต้องการที่ลักษณะของการปิดผมขาว แต่ลงสีสว่างไปแล้ว ส่วนก้นถ้วยนะครับใช้เป็นน้ำตาลนะครับหรือเป็น dark brown น้ำตาลเข้มนิดนึง ผสมผสานกับการก้นถ้วยนะครับแล้วลดไฮโดรเจนลงไปนะครับอาจจะอยู่ สาม หรือ หกเปอร์เซ็นต์นะครับขยี้โคนนิดนึงนะครับนะแล้วก็ทิ้งไว้สักสามนะครับหรือ ห้า นาทีนะครับเต็มที่ก็ ห้า นาที ผมก็จะออกมา smooth ได้ทั้งสีสว่างนะครับและได้ทั้งสีนะครับที่ปิดผมขาวด้วยนะครับ เป็นการนำพาดีกว่านะครับจากความรู้จากประสบการณ์จากการเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีเรามา apply มาดัดแปลงหรือมาแผน สี่ ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่อง Reel นะครับ หลาย ๆ ท่านที่ดูหรือหลายท่านที่ชมนะครับ อยากจะศึกษาต่อ อยากจะเรียนรู้ต่อนะครับ เดี๋ยวท่านคลิกเข้าไปทางช่องอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube แล้วครับ